รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการไอ้ยะหน้าเมาครับอยู่กับบอยเช่นเคยนะฮะแบบนี้ครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์สองวันเต็มอิ่มแน่นอนครับหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะหยุดยาวกันไปใช่ไหมฮะตั้งแต่สงกรานต์และอีกไม่นานครับเมืองไทยของเราก็จะมีหยุดยาวเรียกได้ว่าประเทศไทยนั้นหยุดยาวเยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับแต่ไม่เป็นไรฮะเวลาวันหยุดนะฮะทุกคนไม่ทำงานใช่ไหมฮะมานั่งดูรายการของเราครับทางช่อง thetcctv แห่งนี้นี่เองครับผมและวันนี้นะฮะไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นด้วยคลิปที่ฮือฮามากๆว่าง่ายๆใครก็ตามไม่เชื่อในเรื่องของความลี้ลับเรื่องของทูตผีปีศาจต่างๆคลิปนี้คุณต้องดูครับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะมันเกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียครับและเกิดที่บริเวณที่แบบเป็นสี่แยกไฟแดงอะคุณผู้ชมแล้วมันเป็นช่วงกลางวันแสกๆเหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามันมีรถคันหนึ่งนี่นะฮะมันพุ่งตัดหน้ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มันติดไฟแดงอยู่ แบบไม่มีปรีไม่มีขลุ่ยอะไรทั้งสิ้นลองไปชมกับตาดูว่าเรื่องนี้มันจริงหรือตัดต่อกันแน่ คุณผู้ชมครับหลายๆคนเข้าไปดูคลิปใช่ไหมฮะก็มีหลากหลายความคิดเห็นครับบ้างเขาก็บอกว่าเฮ้ย มันอาจจะเป็นเรื่องของผีก็ได้ครับมันคือรถผีดูซิมันพุ่งมาได้ยังไงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันตัดต่อหรือบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ทั้งตัดต่อและก็ไม่ใช่ทั้งผีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะจังหวะหนึ่งที่รถคันนี้แหละครับมันอาจจะแบบ ค่อยๆมาหรืออาจจะมีรถคันอื่นเนี่ยบังอยู่จนกระทั่งทำให้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นอาจจะมองไม่เห็นก็เป็นไปได้แล้วคุณล่ะคิดยังไงอ่าถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ <laughs> คนละรายการกันอ่าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะมารู้กับคำศัพท์นะครับที่อยู่ในคลิปคลิปนี้กันบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมบอกไปแล้วครับว่าคลิปคลิปนี้คุณผู้ชมฮะมันเป็นคลิปที่แบบว่าฮือฮาอย่างมากครับคำว่าฮือฮาภาษาจีนก็คือคำว่าข่งฮวงนั่นเองครับข่งฮวงนั่นเองครับเขียนแบบนี้ครับ K O N G และก็เสียงสามโข่งโข่งฮวน H U A N G ฮวงเสียงหนึ่งที่บอกว่าฮือฮาไอ้มันก็ฮวงมากก็คือ ฮือ ฮา มากนั่นเองครับผมอีกหนึ่งคำคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับรถยนต์ใช่ไหมครับรถยนต์ง่ายๆครับแหมคำนี้เราเรียนตั้งแต่อนุบาลฮะชี่เชอครับชี่เชอ ชี่เชอ นี่ครับแปลว่ารถยนต์ มาแล้วภาษาเรื่องอาหรับมากขึ้นนะฮะอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียตอนบนของจีนไปครับเวลาคนจีนเขาจะพูด ภาษาหรือว่าพูดชื่อของต่างประเทศชื่ออะไรก็แล้วแต่เขามักจะเปลี่ยนไปเขาไม่ได้พูดคำว่ารัสเซียนะฮะเขาพูดคำว่าเอ๋อกัวครับเออกัวเขียนง่ายมากครับตัว อี ตัวเดียวเลยฮะ แล้วก็เสียงสองเอ๋อกัว G U O กัว เอ๋อกัวนั่นเองครับผมที่บอกว่ารัสเซียครับนี่ฮะ แหม และนี่แหละครับคือคลิปแรกเอาฮือฮาฮือฮาเรียกน้ำย่อยก่อน คุณผู้ชมครับแหมคลิปต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูครับคนนี้เขาแปลกมากครับจริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยรับประทานอะไรเข้าไปใช่ไหมฮะโดยเฉพาะข้าว เคยไหมฮะเวลาทานข้าวไปมันจะไปเจอกรวดหินเล็กๆนี่นะครับโอ้โห เคี้ยวทียังบอกใครฟันแทบหักแต่หนุ่มคนนี้คุณผู้ชมฮะหนุ่มคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นความสามารถพิเศษหรือเขาพิเรนครับเป็นหนุ่มอินเดียวัยสามสิบปีครับเขาสามารถกินกรวดหินดินทรายได้โอ้โห อร่อยตรงไหนเนี่ยเราไปดูพี่แกครับกินกันไปได้ยังไงกรวดหินดินทรายสุดยอด
ಮರಳು ಇಟ್ಟಿಗೆಗಳನ್ನ ಲಬಕ್ ಲಬಕ್ ಅಂತ ತಿಂತಾ ಇರೋದನ್ನ ನೋಡಿದ್ರೆ ಒಂದು ಕ್ಷಣ ಎಂಥವರಾದ್ರೂ ದಂಗಾಗೋದು ಗ್ಯಾರಂಟಿ. ಈತ ಮನುಷ್ಯನಾ ಅಂತ ಸಂದೇಹ ಮೂಡೋದಂತೂ ಖಂಡಿತ. ಅಚ್ಚರಿಯ ವಿಷಯ ಅಂದ್ರೆ ಕಳೆದ ಇಪ್ಪತ್ತು ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಇದೇ ರೀತಿ ಇಟ್ಟಿಗೆ ತಿಂತಾ ಇದ್ದಾನೆ. ಗದಗ ಜಿಲ್ಲೆಯ ನರಗುಂದ ತಾಲೂಕಿನ ಜಗಾಪುರ ಗ್ರಾಮದ ಫಕೀರಪ್ಪ ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ಈ ಊರಲ್ಲಿ ಹೀರೋ ಆಗ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾನೆ. ಈತನ ಹವ್ಯಾಸದಿಂದ ಗ್ರಾಮವೇ ರಾಜ್ಯಾದ್ಯಂತ ಮನೆ ಮಾತಾಗಿದೆ. ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ ಊಟ ಮಾಡುವ ಅನ್ನದಲ್ಲಿ ಸಣ್ಣ ಕಲ್ಲು ಸಿಕ್ಕಿದ್ರೂ ಸಾಕು ರಂಪಾಟ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಆದ್ರೆ ಈ ಆಸಾಮಿ ಕಲ್ಲು, ಮರಳು, ಇಟ್ಟಿಗೆ ಅಂತ ಲೆಕ್ಕಿಸದೆ ಸಿಕ್ಕಿದ್ದನ್ನೆಲ್ಲ ಸ್ವಾಹ ಮಾಡ್ತಾನೆ. ಆಹಾರಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಫಕೀರಪ್ಪ ಇವುಗಳನ್ನ ತಿನ್ನೋದನ್ನ ರೂಢಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾನೆ. ಮೂವತ್ತು ವರ್ಷದ ಫಕೀರಪ್ಪ ಬಾಲ್ಯದಿಂದಲೂ ಕಲ್ಲು ಮಣ್ಣು ತಿನ್ನುವ ಹವ್ಯಾಸವನ್ನ ರೂಢಿಸಿಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದಾನೆ. ಬಾಲ್ಯದಲ್ಲಿ ಕಿತ್ತು ತಿನ್ನುವ ಬಡತನವಿದ್ದಿದ್ರಿಂದ ಸರಿಯಾಗಿ ಊಟ ಸಿಗ್ತಾ ಇರ್ಲಿಲ್ಲ. ಹೀಗಾಗಿ ಬಾಲ್ಯದಿಂದಲೇ ಕಲ್ಲು, ಮರಳು ಮತ್ತು ಇಟ್ಟಿಗೆಗಳನ್ನ ತಿನ್ನೋ ಹವ್ಯಾಸ ಬೆಳೆಸಿಕೊಂಡಿದ್ದೇನೆ ಅಂತಾರೆ ಫಕೀರಪ್ಪ.
ಈಗ ಜನ ಸುಮಾರು ಮಾಡ್ತಾರ್ರಿ ಇವ್ರು. ನಾವು ತಿನ್ನಾಕತ್ತೀವಿ ಅಂದ್ರ ನಮ್ಮನ್ನ ಅಲ್ಲಿ ಹೋದ್ಗಳು ಚಡ್ಡಿ ಕಿಸೆದಾಗ ಇರ್ತಾರ. ನನ್ಗ ಕಾಯಮ ಚಡ್ಡಿ ಕಿಸೆದಾಗ ಎರಡೂವರೆ ಕೆ ಜಿ ಮುನ್ನೂರು ಕೆ ಜಿ ಮಣ್ಣು ಇರ್ತೈತಿ ನನ್ನ ಕಿಸೆದಾಗ. ಇವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರ್ರಿ, ಮಣ್ ತಿಂತ ಅಂತ ಟಿಕ್ಕ ಮಾಡ್ತಾರ್ರಿ ಇವ್ರು. ಹಂಗಾಗಿ ನಾ ಇಟ್ಕೊಂಗಿಲ್ರಿ, ನಾನು ಹೊರಗಡೆ ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತೇನ್ರಿ. ಬಂಡ್ಯಮ್ಮದಲ್ರಿ, ಬಂಡ್ಯಮ್ಮನ ಕಡೆ ಬಂದು ಸಾಕಟ್ ತಿಂದು ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತೇನ್ರಿ ಆ ಕಡೆ.
ಜೊತೆಗೆ ಕೂಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುವ ಫಕೀರಪ್ಪ ದುಡಿದ ಹಣವನ್ನ ಸಾರಾಯಿ ಕುಡಿಯೋದಕ್ಕೆ ಬಳಸ್ತಾನೆ. ಇನ್ನು ಕಲ್ಲು ಮಣ್ಣು ತಿನ್ನೋದ್ರಿಂದ ಹಲವು ಬಾರಿ ಫಕೀರಪ್ಪ ವಿವಿಧ ಕಾಯಿಲೆಗಳಿಗೆ ತುತ್ತಾಗಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಸೇರಿದ್ದು ಉಂಟು. ಇಷ್ಟಾದ್ರೂ ತನ್ನ ಹವ್ಯಾಸವನ್ನ ಮಾತ್ರ ಬಿಟ್ಟಿಲ್ಲ.
ಈ ರೀತಿಯ ಹವ್ಯಾಸವನ್ನ ವೈದ್ಯಕೀಯ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಪಿಕಾ ಅಂತ ಕರೆಯಲಾಗುತ್ತೆ. ಈ ರೀತಿ ಕಲ್ಲು ಮರಳು ತಿನ್ನೋದ್ರಿಂದ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ರಕ್ತಹೀನತೆ ಕಂಡುಬರುತ್ತೆ ಅಂತ ವೈದ್ಯರು ಹೇಳ್ತಾರೆ.
ಈ ರೋಗ ಹೊಂದಿದವ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಮಣ್ಣು ಅಥವಾ ಕೆಮಿಕಲ್ಸು ಅಥವಾ ಕೂದಲ ತಿನ್ಬೇಕಂತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಆಸಕ್ತಿ ಹುಟ್ಟುತ್ತೆ. ಹಂಗಾಗಿ ಅವ್ರದ್ರಲ್ಲಿ ಐರನ್ ಡೆಫಿಷಿಯನ್ಸಿ ಕಡಿಮೆ ಇರುತ್ತೆ, ಜಿಂಕ್ ಡೆಫಿಷಿಯನ್ಸಿ ಕಡಿಮೆ ಇರುತ್ತೆ.
ಈ ರೀತಿ ಕಲ್ಲು ತಿನ್ನೋದ್ರಿಂದ ತನ್ನ ಆರೋಗ್ಯಕ್ಕೆ ಹಾನಿ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ತಿಳಿದಿದ್ರೂ ಈ ಹವ್ಯಾಸವನ್ನ ಈತ ಬಿಟ್ಟಿಲ್ಲ. ಇದು ಒಂದ್ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಗ್ರಾಮಸ್ಥರು ಮತ್ತು ಮನೆಯವರಲ್ಲಿ ಅಚ್ಚರಿ ಮೂಡಿಸಿದ್ರೆ, ಮತ್ತೊಂದು ಕಡೆ ಇಂತಹ ಕೆಟ್ಟ ಹವ್ಯಾಸದಿಂದ ಎಲ್ಲಿ ಬೇಗನೆ ಸತ್ ಹೋಗ್ತಾನ ಅನ್ನೋ ಭಯ ಗ್ರಾಮಸ್ಥರನ್ನ ಕಾಡ್ತಿದೆ. Prabhugouda N Patil, T V nine, Gadag.
คุณผู้ชมเพิ่งเคยเห็นกับตาปกติเคยได้ยินแต่ว่าเฮ้ยนักการเมืองมันกินหินกินทรายเฮ้ยไอคนนี้มันกินของจริงแต่มันกินแบบนี้มาสิบปีแล้วครับกินตั้งแต่อายุสิบขวบปัจจุบันนี้อายุสามสิบเข้าไปแล้วฮะจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นโรคโรคหนึ่งก็ได้ครับโรคโรคนี้เนี่ยทานอะไรเข้าไปก็ได้ไม่มีอันตรายต่อร่างกายยกเว้นทานที่มันเป็นของที่มันมีพิษเท่านั้นเองครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคุณพ่อคุณแม่เพื่อนเพื่อนของเขาก็บอกเฮ้ยเลิกเถอะเดี๋ยวต้มไก่ให้กินเขาบอกเขาว่าถึงแม้จะมีไก่ทอด ก็ไม่สามารถมาทดแทนกรวดหินดินทรายของเขาได้แล้วแบบนี้คุณผู้ชมกินวันหนึ่งสามกิโลโอ้โหอิ่มกันพอดีอ่ะคุณผู้ชมฮะใครจะไปลองดูอย่าลองดีกว่าครับเดี๋ยวจะติดคอเอานะฮะแต่แอบบอกนิดนึงเขาบอกว่าเวลากินกรวดเนี่ยนะฮะกินกับน้ำเปล่าครับลื่นคอมาก <laughs> ยังไงก็ไม่ลื่นคุณผู้ชมฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมารู้จักคำศัพท์ของเรากันบ้างครับคำศัพท์ของเรานะฮะในคลิปคลิปนี้ครับต้องบอกว่าผู้ชายอินเดียคนนี้เนี่ยนะฮะเขาชอบมากครับชอบกินกรวดหินดินทรายแทนข้าวไปเลยฮะคำว่าชอบง่ายๆครับสีหัวนั่นเองครับผมก็เหมือนกันฮะเวลาไปบอกรักสาวก็ไอ้บัวสีหัวหนีเออสีหัวหนีสีหัว สีฮวนสีฮวนนะฮะก็คือว่าชอบฉันชอบมากว่าสีฮวนนี่ฉันชอบคุณมากเลยนะฮะชอบครับเอ้ยอีกหนึ่งคำผู้ชมฮะคำคำนี้ฮะเราไม่ค่อยได้ใช้กันมากเท่าไหร่แต่ก็จำเป็นกรวดคำว่ากรวดนี่นะคำว่าลี่สือลี่สือนั่นเองครับเขียนแบบนี้ฮะง่ายๆลี่แล้วก็สือแบบนี้ครับที่แปลว่ากรวดอ่าอีกหนึ่งคำครับคำคำนี้ฮะเมื่อสักครู่นี้เรามีกรวดไปแล้วไอ้ที่เราเดินอยู่ปัจจุบันนี้ฮะเดินอยู่บนพื้นดินดินง่ายๆคำเดียวคำว่าถูถูเสียงสามครับที่ยูถูถูแบบนี้ฮะก็คือดิ้นนี่แหละครับใครที่สนใจนะฮะอย่างที่บอกไปครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าบนโลกใบนี้มันมีอะไรที่น่าทานกว่าเยอะเลยน่าทานกว่ากรวดหินดินทรายนะฮะลองทานกระเบื้องดูครับ <laughs> คุณผู้ชมฮะ เคยเชื่อคำว่าเรื่องของพรหมลิขิตไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องของความรักเนี่ยบางคนน่ะมันวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาหายังไงก็หาไม่เจอบางคนนั่งเฉยๆสักพักเดี๋ยวมันก็มาครับแต่พูดถึงเรื่องของความรักคนสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห คุมถุงชนบางคนเราไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรักมาก่อนก็ถูกบีบบังคับให้ไปรักเขาไปแต่งงานกับเขาเหมือนกับสาวชาวจีนคนนี้ครับปัจจุบันนี้นะฮะเธออายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับเธออยู่ที่มณฑลซานตงของประเทศจีนครับผมเหตุการณ์ของเธอนะฮะมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับตั้งแต่เธออายุ สิบแปด ปีเธอก็ถูกนะฮะพ่อแม่เนี่ยนะครับขายเธอให้กับผู้ชายแก่คนหนึ่ง ที่สำคัญเอาไปทำเมีย เอาไปทำเมียไม่พอเอาไปกระทำชำเราเอาไปใช้งานทุกอย่างแล้วก็ขังเธออยู่ในบ้านนานกว่า สิบห้า ปีจนวันวันหนึ่งครับเธอรู้สึกทนไม่ไหว <laughs> ฉันอยากจะปลดแอกเหลือเกินเธอก็เลยหนีมาได้ครับหลังจากนั้นนะฮะก็ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งครับผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ใจ อบอ้อมอารีมากครับไปช่วยเหลือเธอและเธอคนนี้ก็มีน้องชายอยู่คนหนึ่งสุดท้ายครับ ผู้หญิงคนที่ผมบอกไปว่าเธอนั้นถูกบังคับให้แต่งงานกับผู้ผู้ชายแก่ๆเนี่ยก็มาปะจริงจากันนะฮะกับน้องชายนะครับของคนที่ไปช่วยเหลือเธอนี่นะครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแต่มีอยู่นิดนึงคุณผู้ชมฮะไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าเธอนั้นใส่ชุดแต่งงานมามากกว่าสิบปีใส่แบบนี้ทุกวันเพราะอะไรเหรอฮะ ลองไปดูคลิปก่อนเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเพราะอะไร
什么时候到这个村儿的？
哎，这行我这行十来多年了，别的有有骗子鬼没了。
哦，关门，他是原先在什么地方来？
他原先是在在河子，让服装服是服装批发市场，呃，去玩玩他他看有吧，他过时他他他他买买点，买点在家他他他他拆开就自己做。
我一共就有有三四套，
三四套，
嗯，
夏天有夏天的，冬天有冬天的。
啊，
平常一种就是就是穿穿上婚纱，平常是。
啊，这多了穿不碎，光一套咱得穿好几年。我觉得我喜欢这个礼服，我看到我看这个礼服很好看，然后我一穿去，我一穿这个我很喜欢，我就脱不下来了，就。
不然的话，骑车的这个方便不？这样的，
方便，现在把它也也拿起来，装个起。
啊啊，也能这样，也能骑。
啊，能起。
屋里就买的哈，姐妹买的，
啊，就常年就说，
哎，常年穿一
就常年穿着
嗯，
啊。
天天穿，啊，冬天也穿啊，
嗯，当家上红的。
啊，那伏天也，那伏天也就穿着，活了活了。
และนั่นแหละคุณผู้ชมฮะคือสาเหตุว่าทำไมเธอถึงใส่ชุดแต่งงานนานถึง สิบ ปี แบบไม่ต้องซัก <laughs> จะมาเหรอเธอมีหลายชุดคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วเนี่ยเธอไปซื้อชุดแต่งงานมาชุดหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นครับเธอมา adapt adapt ออกมาครับแยกร่างออกมาเป็น สาม ฤดูนะฮะสามชุดครับสามารถใส่ได้ทั้งฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อนครับผมเธอใส่แบบนี้เพราะเธอเชื่อว่าชีวิตของเธอแต่ก่อนเนี่ยมันช่างสมบุกสมบันเหลือเกิน หลังจากนั้นเธอมาเจอความรักที่แท้จริงครับเธอเลยไม่อยากให้วันแต่งงานของเธอนั้นมันมีเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น เธอเลยอยากจะแต่งงานทุกวันกับผู้ชายคนนี้คนเดียวเท่านั้น ซึ้งมากๆครับผม คุณผู้ชมเองก็ลองทำได้นะฮะ ใส่ชุดวันเกิดนะฮะ เดินทั่วไปบิกินี่สักตัวหนึ่งนะฮะอ่ะลองทำกันดู คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักคำศัพท์ครับในคลิปคลิปนี้กันบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราบอกไปแล้วครับว่าเธอคนนี้แหละครับ ใส่ชุดแต่งงานมานานกว่า สิบ ปีเต็ม ใส่แบบนี้ทุกวันคำว่าใส่ภาษาจีนคือคำว่าชวนชวนเนี่ยชวนนี่ฝูชวนอะไรก็แล้วแต่คือคำว่าใส่นะฮะ C H U A N ชวนชวนนะฮะแปลว่าใส่ และอีกหนึ่งคำครับคำว่าชุดแต่งงาน จริงๆคำว่าแต่งงานคือคำว่าเจียฮุนเจียฮุนครับ แต่คราวนี้ถ้าเราเติมคำว่าหลีฝูเข้าไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของชุดแต่งงานนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจะเขียนในแบบว่าเจียฮุนหลีฝูนั่นเองครับ เจีย ฮุน หลี ฝูชุดแต่งงาน นี่นะฮะ และอีกหนึ่งคำครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วความรักของเธอในครั้งนี้นะฮะเธออยากจะให้มันแบบยาวนานรักกันไปตราบเท่าฟ้าดินสลายคำว่ายาวนานนะฮะง่ายๆครับเราแยกออกมาสองคำคือคำว่าถางที่แปลว่ายาวแล้วก็เจียวที่แปลว่านานนั่นเองครับพอเอามารวมกันเข้าปั๊บก็แปลว่ายาวนานถางครับ C H A N G ถางเจียว ไม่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 ใช่เหล้าจิ๋วนะฮะ <laughs> ยาวนานครับ นี่แหละฮะ ฉางจิ๋วที่แปลว่ายาวนานไปเลย ความรักสุดยอดจะรักยาวนานขนาดไหนแต่ว่าเบรกของเราไม่ยาวนานนะครับสักครู่เดียวเดี๋ยวมาสักครู่เดียว